ต้อลมหรือภูมิแพ้ตาทำได้ค่ะ ต้อลมเนี่ยมันก็คือความเสื่อมของเยื่อบุตาเนาะจนทำให้ลักษณะเราเห็นเป็นเนื้อนูนๆอยู่บริเวณหัวตาหรือหางตาก็ได้นะคะพวกนี้ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้เครื่องมือเลยนะคะทำได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยทำเหมือนปกติเลยนะคะภูมิแพ้ขึ้นตาก็เช่นเดียวกันแต่ภูมิแพ้ขึ้นตาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยตรงที่ว่า เราทานยาเยอะจนตาแห้งหรือเปล่าบางทีเราทานยาแก้แพ้เยอะหรือว่าหยอดยาแก้แพ้เยอะแล้วตาเราแห้งอาจจะต้องจัดการเรื่องตาแห้งก่อนทีนี้พอหลังรักษาสายตาแล้วอะค่ะเราก็ยังรักษาภูมิแพ้ขึ้นตาได้เหมือนปกติใช้ยาได้เหมือนปกติเลยค่ะก็เลือกวิธีอยากขยี้ได้ไหม
ที่เป็น ทันทีเลย
อาจจะต้องเลือกเป็นอะไรที่ไม่มีแฟบจะได้ไม่ต้องระวังเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ